ก็อันเนี้ยซื้อแต่เอาตรงๆคือซื้อแต่079ไว้ เยอะเลย
เกิดพ.ศ. 26
ลอตเตอรี่แม่นค่ะ ไม่ได้คิดว่าแบบ
600 3
ลืมพศเล่าไหม
904
นั่นล่ะก็เล่นแต่079แล้วก็เล่นได้แค่นี้ไหม ก็ลืมไปแต่ว่าก็บอกเล่าไม่ได้แบบย่าน จะของลืมง่ายเพราะว่าคิดว่าตัวเองแบบฝันดีอะไรอย่างนี้ไง ว่านางได้ไปแบบ
บอกอายุก็ออกพศบัดนี้ออกพศเลยบัดนี้
สรุปแล้วคือเป็นนนท์ถูกคนเดียวใช่ไหมนี่
น่าที่แม่นครับ
โอ้โห
เจ้าภาพหลายๆอย่าง
หลุย
แบบ
หลุย
เอาอีหยังเกี่ยวกับเหล้าบอจังสินะ
เรียบร้อยพี่นนท์ถูกกี่บาทครับเนี่ย
200นู่นแหละ
200บ่
ไป
สามตัวคือสองครับ
เมียบ่รู้เด้เนี่ย
สองสอง
โอ้เมียกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเว้าจะปากดัง
เดี๋ยว
เมียบ่รู้เลย
เมียบ่รู้อย่าให้เขาได้ยินอย่าให้เขารู้เด็ดขาดว่าซั่นว่าเขาบ่เหลียดอกซอยจุ่มมาแล้ว
โอ้รอบนี้ ไม่น่าเชื่อพ่อการชัยหลุย
ลุยลิสื่อ2772
ครับ
62
โอ้โห
เป็นโพสต์รูปเจ้าของอ่ะ
เออ
ฮะ งวดหน้า
เรียบร้อย
อุ้ยซื้ออยู่แล้ว
อันนี้ถือป่ะเนี่ยพ่อการชัย
ไม่อย่าง
บ่ถือกันป่ะเนี่ย
เลขหน้าเลขหลังมีไป
ผมตรวจแล้วน่าจะบ่ถือกว่า
คือบ่ถือกันแล้ว เสือข้างใด
นี่
ไปม้วนรถ
อืม
หลายอย่างหลายแนว
เรียบร้อย
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องห้าแดกดัก
บัญชีเดิมเนี่ยอายา
รอบหน้าติดตามเฟซเหมือนเดิมครับ
ถือป่ะนี่
ผมบ่ซื้อครับ
บ่ซื้อเรียบร้อยบ่ซื้อเท่ากับไม่เสีย
โอเคครับ
ชื่อกับ
เอ็มก็เต็ม
ลุย
นะครับเต็มเต็มนะครับผม
เต็ม เต็มเต็ม
ลุย
ลุย
เออ
จังหวะน่ะเสี่ยงดวงเนาะ
นี่เนาะมันก็มีได้มีบ่ได้เนาะมันจะเอาอย่างเนาะ
แม่นค่ะวัน
เต็มตีนคือเราอะ จะได้ก็เต็มตีน
เที่ยววัดกับ30เนาะ
ใช่ใช่มันจะออกแบบพศบ้านเลขที่บ้านแล้วก็
อายุนี่
อายุแล้วก็วันที่
ครับ
คือมันจะบ่หนีไปเนี่ยเช็คไปเลยว่าช่วงตัดหญ้าสิ หรือปีฤดูกาลไม่ใช่ออกเนี่ยตัวเลขที่เป็นของนางนี่ตัวเลขบ่หลายตัวเลย29 30หรือ28 29 30อย่างสิ
ยูไปไหวที่เสือสมุทรนะ ได้เลขเก่าสอง
เสียดาย26แหม มันเป็นเลขเข้าของงวดที่แล้วแหม
คุณสอง
พี่สองหมดกี่บาทวันนี้ ได้ซื้อไหม2,000โอเค ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวอะไรอะไร
<laughs>
ซื้อ5 ใบอ่ะ
เสียเป็นไงครับ
โอ้ย
เรียบร้อยดี
หลุย
เงียบกิ๊บ
20 กว่าใบ
แต่ว่าพี่ยังไม่ตรวจนะ
ไหน
เบิ่งก่อนตรวจให้แน่ มันก็สิบ่เด้งดึงมาเพราะว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮัลโหลครับ คุณน็อตครับผมอ๋อ
ตัวผิด
<laughs>
คุณน็อตดิน็อต
งวดนี้หมดบ่หลายครับพี่น้องครับ
ซื้อไว้กรุณาโอนตังมาจ่ายด้วย
10ใบ มันออกอิหยังก่อน
มันออก37
37มีแต่380เรียบร้อยบ่ถืกดอกครับพี่น้องครับ
แหมเมื่อเช้าโทรมาจึงดี
เออ
บอกว่าอุ้ย
เสียแท้
เซ็ตแท้เพราะว่าโดนด่านมาซะ
เออ
บอกว่าอุ้ยน่าจะหมานไปนานเลยว่า
<laughs>
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ลางบอกกี่ตั้งแต่นั้นแล้ว
สะไคร้ถอนหุ้น เรียบร้อยเลย
ตึงๆอ่ะ
บ่เสียเงินบ่ได้เงิน
เสียดายแหละ
เป็นงานที่เก่าเลย
บ่แม่นเป็น
เออ
วันนี้
เป็นงานคือเก่านั่นล่ะ
เป็นงานคือเก่า
เป็นหยังดอกมันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
งวดหน้าก็เอาอีก
เอานาก็จัดอีก
เออจัดอีกแล้ว
พอได้รุ่นเนาะ
เออพอได้ลุ้นเด้
เป็นหยังนะครับพี่น้องงวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้าก็มีเหมือน
เอองวดหน้าเอาไหม
แม่นครับผม
แล้ววัน
ชีวิตเฮามันต้องแบบว่าตื่นเต้นเด้
แม่น
รุ่นน้ำอ่ะ
ก่อนอื่นนี่ต้องไปหาได้วิสกี้ไว้เลย
ตอนนี้ก็ต้องฉลองข้าง
เออวิสกี้ไว้ฉลองให้เสี่ยนนท์เด้
ซื้อ20ใบมาถือสักใบพี่น้อง
เออเกินไป
แล้วทีนี้นะ
ท้อเลย
เสียหาย
บ้านที่ฝันน่ะที่ใส่079อ่ะเพราะว่าเหมือนในวันเดียวกันนั่นแหละในวันเดียวกันอ่ะบ้านเลขที่นั้นอ่ะหนูก็เห็นที่อยากเขาดูดอกเห็นคนใหญ่อันนี้แล้วตายไปแล้วแหละก็ของบ้านบ้านเลขที่มัน79ไงหนูก็เลยใส่ศูนย์บอกกับเจไล่ก็เลย079แล้วมันอันไปอ่ะ
บอกให้ยายบุญ
แล้วก็เป็นภาพเป็นนี่อย่างก็เลยแม่ก็เลยเป็นภาพเป็นนี่อย่างกันก็เลยใส่7 7กับ9สินะก็บ่รู้ว่าแบบเลขรถหลวงปู่เพิ่นอันนี้สินะแล้วอายุเรา79พอดีบัดที่นี่ก็เล่นแต่อายุเราสินะลืมเล่นอายุลุงโจบัดที่นี่ไอ้ลืมเล่นอันวันปีเราเป็นตะถือกไหมแบบ26นี่เป็นตะถือกเลยเพราะว่าเป็นมีความคิดอยู่ว่าแบบมันสิออกวันเกิดวันนี้อย่างเล่าสินะเสียดาย
แต่ไปโน้นอ่ะ คนตาย
เรียบร้อยไปเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรถไอ้นี่ก่อนไปเบิ่งไอ้ทะเบียนรถมันมีคันใดออกบ่ออกอีหยังก่อน662 <laughs> ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันมันมีทะเบียนคันใดออกบ่226 662 226บ่พี่น้องงวดนี้เบิ่งดี295 2995 2995 62โอ้บ่ไก่บ่ไก่สวัสดีครับ ไปไหนพ่อ
ไปเอากุญแจบอกไอ้ ไปเอากุญแจแล้วมัน
เอามาใส่แบตรถใหญ่นี่บ่
มันสตาร์ทแบต มันสตาร์ทไว้จังเทื่อมันบอก
ใส่ไปนี่
ฮะ
กำลังสิเอาไปใส่นี่บ่
กำลังเอาไปสตาร์ทรถคันนี้แล้ว สิไปสตาร์ทรถคันนั้น
โอ้ ไปแล้วคันน่ะ
โอ้ย
ไปลองเบิ่งมันติดบ่ มันจอดไว้โดนแล้วเนี่ย
ไปโดนแล้ว แบตอ่อน
เนี่ยพี่น้อง รถแห่ 12 ล้อ สาวน้อยครับ เนี่ย ตอนนี้รอคิวครับ รอคิว เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าสิได้เอาไปเฮ็ดยามใด โอ้ มาจ้ำเลยบ่พ่อ ก็คือสตาร์ทนี่บ่ติดแล้วแม่นบ่เนี่ย
อ่อนแล้ว
โอ้ อ่อนแล้ว มันจอดโดนเนาะ
บ่ติดแท้ บอกว่าคันบ่สตาร์ทก็
ครับ ไปเลย
คือถอดขั้วไฟออกเลย
แม่น แม่นอยู่
ถอดทิ้ง ถอดทิ้งไว้อันนึง ถ้าถอดทิ้งไว้นี่ มันจะเรียนบอกว่า 3 วันสตาร์ทครั้งหนึ่ง
ครับ
หรือ 5 วันสตาร์ททีละ 20 นาทีก็ค่อยติดแล้ว
ครับ
บ่ติดคือกันเลย เฮ้ย มันอยู่ว่าบ่ติดหรอกพ่อ
ครับ
บ่ติด
บ่ติดด้วยกัน มันยังว่าเนาะ มันอยู่ซื่อเนาะ
อยู่ซื่อ
ครับ บ่ได้ถอดขั้วออกนำ
ถอดขั้ว
อ้าว พี่น้อง จ้ำก่อน จ้ำไว้ก่อนบัดเนี่ย สตาร์ทไว้
แต่แค่น่าสิลงไปรับรถ ลงมาจอดไว้ปั๊บ ถอดขั้วรถปั๊บ
ครับ โอ้ นี่แบตนี่สองลูกนี่เอาไว้เซอร์วิสอย่างเดียวเลย
ไม่ ของพ่อตัวนี้
เอ้า
รถพ่อมันอะ
โอ้ ไปถอดมาแล้วพุ่น ว่าแม่นเตรียมไว้เซอร์วิส
ว่าแล้ว ว่าเด้อ
โอ้ย
ย่านแบตเสีย
ครับ โอเคครับพี่น้อง กะคลิปนี้กะเป็นบรรยากาศครับ หลังหวยออกครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง สวัสดีครับ